เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับ กด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ
เรื่องกันเลยนะครับนะ หน้าที่ 48 นะครับผมเป็นการบันทึกซ้ำนะครับนะเพื่อให้ได้เสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 ครับผม look at the pictures นะครับให้ดูที่รูปภาพ and และให้ complete the puzzle นะครับให้ทำปริศนาคำถามนั้นให้สมบูรณ์นะครับ ภาพแรกนะครับเป็นกระแสไฟฟ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า electricity นะครับภาพที่2นะครับเป็นการ เห็นภาพสวิตช์ไฟฟ้านะครับเป็นเบรกเกอร์นะครับนะแบบนี้ก็เรียกว่า switch off นะครับก็เป็นคำกริยาแปลว่าปิดสวิตช์ไฟฟ้า ส่วนภาพที่3นะครับเป็นถุงพลาสติกนะครับก็เขียนคำว่าพลาสติกเฉยๆนะครับเพราะว่าในช่องที่ให้เราเติมเนี่ยไม่มีคำว่า bag นะครับเนี่ยข้อที่3นะครับเติมคำว่าพลาสติกลงไป นะครับ พอภาพที่4ก็เติมคำว่า tap นะครับซึ่งแปลว่าก๊อกน้ำนะครับ ภาพที่5นะครับนะเติมคำว่า bath ซึ่งแปลว่าอ่างอาบน้ำ ภาพที่6นะครับเติมคำว่า dirty นะครับซึ่งแปลว่าสกปรกและภาพที่7เติมคำว่า clean ลงไป ดังนั้นคุณครูไม่ลงในรายละเอียดแล้วนะครับให้นักเรียนดูเองเลยนะครับนะเพราะคุณครูเขียนให้แล้วภาพที่1นะครับนะก็ electric นะครับเป็นต้นภาพที่2นะครับผมก็เป็นคำว่า switch off เป็นต้นนะครับผม ไปต่อเลยครับ นั่นก็คือให้ write ให้เขียนนะครับ the sentence ประโยคหลายๆประโยคนะครับ in the correct box นะครับ ก็คือลงใน กรอบสี่เหลี่ยมที่ถูกต้องคำว่ากรอบสี่เหลี่ยมที่ถูกต้องก็คือมี2กรอบสี่เหลี่ยมนะครับนั่นก็คือกรอบที่มีหัวเรื่องว่า do เติม s นะครับนะเดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงว่า does อะไรไม่ใช่ does นะครับ do เติม s ก็คือสิ่งที่กระทำได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ don't เติม s นะครับก็คือสิ่งที่ไม่ควรกระทำหลายๆชนิด ดังนั้นเราก็เอาเนื้อเรื่องในที่เขาให้มาในข้างบนนะครับมาแยกลงไป หัวเรื่องแรกนะครับก็คือข้อความแรกนะครับนะ recycle can แปลว่าให้นำกระป๋องนะครับ can เนี่ยกระป๋องหลายๆใบไปผ่านกระบวนการ recycle สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำครับนักเรียนควรทำนะครับก็เอามาใส่เป็น recycle cans นะครับ พอประโยคที่2นะครับ throw away newspaper นะครับแปลว่าขว้างหนังสือพิมพ์โยนหนังสือพิมพ์ทิ้งไปเสียเปล่าๆนะครับนะ ข้อความนี้ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำครับลูกนักเรียนไม่ควรนะครับนะก็นำมาใส่เป็น throw away newspaper ใน don't นะครับนะสิ่งที่ไม่ควรทำประโยคที่ 3 นะครับ write on both sides of paper นะครับแปลว่าเขียนกระดาษทั้งสองหน้า เป็นพฤติกรรมที่ควรกระทำไหมครับ ควรกระทำก็นำมาใส่ write on both sides of paper ประโยคที่ 4 ครับผม use lot of water นะครับ ก็คือใช้น้ำเยอะเกินไปนะครับนะควรกระทำไหมไม่ควรนะครับ ก็ไม่ควรกระทำนะครับ ลูกๆก็ use lot of water นะครับคำแปลเดี๋ยวคุณครูขึ้นคำแปลให้เห็นด้วยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ cut down trees นะครับ แปลว่าตัดต้นไม้โค่นต้นไม้นะครับผมก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำนะครับ cut down trees นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ unplug the TV นะครับ ก็คือถอดปลั๊กทีวีออกนะครับผมข้อนี้เป็นพฤติกรรมที่ควรกระทำนะครับ ก็มาใส่ unplug TV และหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือ use lot of electricity นะครับ แปลว่าใช้กระแสไฟฟ้าเยอะนะครับนะก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำ use lot of electricity นี่คือคำแปลนะครับ เป็นว่าหน้า 48 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.